วกเราจะพาเพื่อนๆไปดูสวรรค์ของคนรักงานอดิเรกนะครับเราก็เป็นงานอดิเรกอันหนึ่งนะ
อันนี้ 2,000 ชิ้นนะ
เท่าไหร่ 5,000 เยน
5,100เงี้ย600เองอะ
เหมือนเป็นที่ต่อใช่ไหม
ใช่แล้วก็มา
เป็นพลาสติก
ใช่แล้วพี่โอวันนี้ตั้ง60,000 เยนเขาแพงอะไรอะ นี่สวรรค์ของคนรัก hobby ที่แท้ทรูอะ
สวัสดีครับครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อปลุงนะครับวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูสวรรค์ของคนรักงานอดิเรกนะครับไม่ว่าจะเป็น ของเล่นตัวต่อ อะไรอีกมากมายเลยนะไปดูข้างในว่าเฮ้ยข้างในมันมีอะไรบ้างนะเพราะว่าเราไปครั้งแรกกันเลยนะอ่ะไปดูกันเลยครับกับร้าน TamTam ไปเลย
สาขานี้ที่เรามานะคะเป็นสาขาโอมิยะนะคะเขามีหลากหลายสาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นนะนี่ป้ายของเขานะ TamTam เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับภายในร้านก็มีพวกโปเกมอนนะ ใครที่สะสมพวก figure อะไรพวกนี้นะเป็น figure ของโปเกมอนนะโอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
พี่อ๊อฟอันนี้น่ารักเนาะอันนี้แค่ 2,800 เยน
ใช่
แต่ว่าสำหรับเด็ก 6 ขวบขึ้นไป
อ๋อเขาจะมีบอกเลยนะ
ใช่ เวลาเราซื้อของเล่นที่ญี่ปุ่นนะคะก็ให้ดูตัวเลขนะส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าของเล่นชิ้นเนี้ย
เหมาะสำหรับ
ใช่เหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่อย่างอันเนี้ยเด็ก 3 ขวบขึ้นไป อันนี้ 8,100 เยนนะคะเป็นทาคาระโทมี่อาร์ต
ก็พันกว่าบาท
ปิกาจูใช่
อ๋อไปดู
อันนี้ก็ไม่แพงนะนี่ก็600กว่าเยนเนี่ยเป็นแบบ เป็นกล่องกล่องแบบนี้อันนี้เด็ก 6 ขวบเหมือนกัน
อ๋อเออนี่ก็โปเกมอน
ใช่ตรงที่เรายืนอยู่อันนี้ก็คือเป็นแบบโซนโปเกมอน
โอเค
เนี่ยอย่างเงี้ย600เองอะ
เหมือนเป็นที่ต่อใช่ไหม
ใช่แล้วก็มา
เป็นพลาสติก
ใช่แล้วแล้วก็มาต่อแบบนี้
คนที่ชอบแบบต่อเขาเรียกว่าโมเดลพลาสติก
อืม
อันนี้ก็เป็น
สตูดิโอจิบลี่ได้ไหม
ใครที่ชอบ สตูดิโอจิบลี่นะมีหมดเลย
อันนี้นี่ข้างในเขาก็จะเป็น part แบบนี้ใช่ปะเราก็ซื้อมาต่อ
แล้วก็อาจจะมีสีอยู่แล้วนะบางที่มันจะเป็นพ่นสีเองใช่ไหม ก็คือเป็นเหมือนงานอดิเรกนะ
อืม
นี่นะครับใครชอบพวกจิบลี่นะ
อันนี้จิ๊กซอว์เป็นแบบดิสนีย์จิ๊กซอว์เนาะ
น่ารัก
108 ชิ้น
โอเคเอาไปกันต่อ
อ๋อนี่เป็นโซนจิ๊กซอว์แล้วอุ้ยมีวันพีซด้วย
จิ๊กซอว์ก็เป็นงานอดิเรกอันหนึ่งนะ
อันนี้ 2,000 ชิ้นนะ
เท่าไหร่ 5,000 เยน
5,100
พันกว่าบาทนิด
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนี่ 4,400พี่อบเคยต่อจิ๊กซอว์ไหม
ๆ เคยตอนเด็กๆอ๋อนี่เป็นโซนจิ๊กซอว์เลยใช่ไหม
เหมือนกัน อืมอุ้ยอุ้ยอันนี้พี่อบต้องชอบแน่ อุลตร้าแมน
เออเจ๋งว่ะ
อันนี้ก็ 3,200 เยนนะ
ทิกก้า อ๋อนี่มีเป็น งานแบบงานญี่ปุ่นเก่าๆเลยนะ
ทาโนชิกุ
โอเค ภาพวาดก็มีนะภาพวาดสำหรับโบราณ
ปราสาทฮิเมจิจ้ะ
อ๋อ
อันนี้935เยน อันนี้เป็นแนวแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะ อ่ะยายบากก็มา
ดาบพิฆาตอสูร อาร์ตบอร์ด
อันนี้เท่าไหร่3,000 เยน
โอ้นี้สถานที่ท่องเที่ยว มีหมดทุกอย่าง
โตเกียวสกายทรีก็มี
อ่ะไปดูที่มั้ง นี่มันน้องหมี ที่กำลังฮิตอยู่หรือเปล่าไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ใช่
แบร์บริกอ่ะ
อันนี้เป็น
อ๋อนี่เป็น โอ้นี่สำหรับ
โมเดลรถไฟเหรอ
พลาเขาเรียกอะไรนะ
พาราเรล
พลาเรล
พี่โอวันนี้ต้อง60,000 เยนเขาแพงอะไรอ่ะ
ก็รายละเอียดมันเล็กไง
อ๋อนี่ซันไลซ์ที่
Sunlight Sunlight
พี่ลุงจีดไปนั่งป่ะซันไลซ์
Sunlight
เอ็กซ์เพรส อ๋อ
มีรายละเอียดบอกหมดเลย นี่นะครับ รถไฟขนาดเล็กนะอันนี้เป็นโมเดล ratio เล็กนะครับ20,000 กว่าเยนเนี่ย
ชินจังด้วยนะ
มีรูปชินจังด้วยเปล่า
ใช่เห็นไหมเห็นชินจังปะ
เดี๋ยวสาวแซ่บซูมให้ดูนะครับ นี่นะชินจัง ส่วนอันนี้ สวยทีเดียวนะครับรถไฟญี่ปุ่นมีหลากหลายเลยนะ โทบูลิมิเต็ดเอ็กเพรส
อุ๊ยอันนี้น่ารัก <laughs> มีจำลองแบบศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ มี next ด้วย
นาริตะเอ็กเพรสก็มา
อันนี้แบบว่าเป็นโลกของคนที่แบบชอบรถไฟจริงๆนะ
อันนี้ JR ยามาโนเตะอันนั้นโชบุวะชูโอชูโอไล
อืม ชูโอโซโบชูโอโซบู
ชูโอโซบุ
มันเป็นโลกของคน
มี control ด้วยนะ control ไฟฟ้า
มีตึกแทมแทม เออพี่โอ๊คเราอยากได้เนี่ยกระปุกออมสินที่มันเป็นรูปแบบรถไฟอ่ะ
โหเนี่ยแพงนะ17,000สวยมากเลย
อืม มีทุกรุ่น
ใครรักรถไฟนี่ชอบแน่นอนแหละ เหมือนเคยเห็นที่อากิฮาบาระแต่ไม่เยอะเท่านี้นะ
อืม
ทำเขารวมมาอันนี้เป็นเหมือน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พวกตู้คอนเทนเนอร์นะที่ส่ง freight ส่งของนะ
อ๋อตู้เฟรด
3,000 เยนเนี่ยแพงมากเลยแต่รายละเอียดมันคลิปเลยนะ
อืม
เล็กนะเอามาต่อพ่วง
<laughs> นี่ลายการ์ตูนนะ
ใครจะเล่นรถไฟต้องมีเงินถุงเงินถังนะ JOT มีหลายบริษัทเลยนะเนี่ย JRF ก็มีนะครับ Japan Rail Freight
อันนี้ขนน้ำมันปะ
ใช่ขนน้ำมันขนแก๊สอะไรพวกนี้นิสสัน
อุ้ย นิสสันก็มีนะ อันนี้อะไรอันนี้น่ารักเชียว
อีวานจีลินอ๋อเป็นการ์ตูนด้วย
เขาก็จะมีแบบดีไซน์พิเศษเลยของเขางี้
เยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูกันได้นะ เราเก็บไม่หมด นี่นะครับ คนรักรถไฟถ้าอยากจะไปดูพวก DVD เนี่ยก็ไป ที่เราถ่ายไว้ให้นะ ยังมีคนเล่น DVD บ้างดูนะ
อันนี้ก็แผ่นหนึ่ง1,000 เยนนะประมาณ
นี่นะครับ อันนี้เป็น โคโนโทรินะ มีหลากหลายมากเลย
มีอะไร
โอ้ยเฮโลคิตตี้ชินคันเซ็นนะครับ
อืม
สวยเลย เป็นรถที่หายากนะพวกนี้
ถ้าเราซื้อไปนี่คือเราต้องมีตู้ไว้ให้เขาป่ะ
ใช่ใช่ก็ไว้โชว์
อ๋อ
เนี่ยขนาดเสาไฟยังมีนะ900กว่าเยน
อืม
อันนี้ก็เป็นชินคันเซ็นนะครับ มีหลายรุ่นเลย อ๋อ อันนี้เป็น รถไฟที่เบปปุนะครับ สวยทีเดียว ใครที่เป็นสายรถไฟญี่ปุ่นนี่คงฟินเลยนะครับ พลาสติกคิดนะครับ ที่เอาไปต่อ อาจจะต้องไปทำสีเองหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ ราคา 11,300 13,000 เยนนะ 2,000 กว่า 2,000 2,500 นะ
อืม
2,600 อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแนวแบบพลาสติกนะ โมเดลนะครับ อันนี้เป็นยูฟูอินโนโมรินะครับ ที่
อยู่
จองยากหน่อยนะครับอันนี้
ใช่ อยู่ที่ฟุกุโอกะปะคิวชูอืม
อยู่ที่เบปปุ ใช่ไหม อันนี้สวยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็มีรถไฟที่หายากหลายรุ่นเลยนะ เป็นรถไฟท่องเที่ยวนะครับ โอ้ นี่จะเป็น เซโตะ ซันโด อ๋อ สวยนะครับ
เราต้องทำตู้แบบนี้ด้วยนะถ้าซื้อไปแล้วอะ
ใช่ สวยมากเลย บางทีเขาเอาไปวิ่งจริงด้วยก็ได้นะ แต่พวกนี้เป็นโมเดลแบบ โมเดลโชว์อย่างเดียวนะ อันนี้ราคาก็ 20,000 แถวๆ 2,000 ถึง 30,000 นะ เป็นพวกรถไฟคลาสสิกนะครับ
นี่ไง6,000 6,000ก็จะได้แค่หัวเดียว
อันนี้นาริตะเอ็กเพรสก็ 14,000 นะครับ โอ้ นี่รถไฟหัวจักรไอ้น้ำก็มีนะ 10,000 กว่าเยน
อืม
2,500 บาท นี่นะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะ เยอะมากเลย
โลกแห่ง hobby ที่แท้ทรู
ใช่ เยอะจริงๆ มีทุกรุ่นเลยนะ อาซูมะก็มีนะครับ พวก JR หรือมีหรือเปล่านะ อ๋อ นี่เป็นพวก โตเกียวเมโทรหรือเปล่า
เนี่ย JR สีเขียวข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
นี่รถไฟต่างประเทศละ อ๋อ นี่ JR นะ
อันนี้ N700
อ๋อ
ชินคังเซ็นใช่ไหม
นี่นะครับ พวกแคร่ต่างๆนะ ฐานล้อบุกี้นะ
อันนี้คือเขาซื้อเอาไปแบบประกอบเองเหรอ
440 ไปประกอบให้มันวิ่งได้
อ๋อก็มีครบทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้คืออะไรพี่โอ๊คกล่องเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกับที่เก็บรถไฟนะ ใส่กล่องได้ มันก็จะเป็นเหมือนโฟมอย่างนี้นะ
อ๋อโอ้ยทำสำเร็จมาให้
ตัดเป็นร่องให้เลยนะ
มีพวกอะไรวงจรไฟฟ้าเหรอ
ไม่แน่ใจนะนี่ อ๋อ เป็นไฟ LED นะครับ
ไลน์อัพ
นี่นะ เอาไว้ติดในตู้ ติดในตู้รถไฟนะ
เป็นงานแบบงานเล็กงานน้อย
งานละเอียด ติดไฟในตู้รถไฟนะ อันนี้เป็นพินนะครับไว้สะสมนะ ก็มี
มาในรูปแบบกาชาปองวะ
ใช่ JR Line นะ
200 เยน
พินสำหรับคนที่ไปชอบไปติดตามเป้อะไรอย่างงี้นะ
ตู้กาชาปองแบบวินเทจมาก
น่ารักมาก
นึกถึงตู้ลูกขายบ้านเราอ่ะ
200 เยนโอเค อันนี้เป็นสถานีสถานีแบบ
อันนี้
น่าจะเป็น one man เล็กๆ
home set local นะคะ นี่คืออะไรเอาเราวางถูกไหมวางถูก
ก็เป็นสถานีนั่นแหละถูกละสถานีนั่นแหละ
นี่เป็นใน extension for island platform
เป็นแบบเกาะ สถานีแบบเกาะ
ก็คือ feel จะประมาณนี้
มันก็จะมีไฟติดได้ด้วยนะ จริงจังมากเลย อ๋อ
คือละลานตามากเราไม่สามารถที่จะ
นี่
รีวิวได้ให้ครบทุก item นะอันนี้ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆ
อันนี้เกี่ยวกับเสียงนะโอโตก็คือแบบเป็นชุดเสียงนะเพิ่มเสียงให้มันจริงจังนะครับ นี่นะครับมีเสียง sound box นะ ยอดเลย นี่นะครับ เป็นพวกแนว ทำเป็นพวกหินนะเอาไว้ฟอร์มหินได้นะเป็นโมนะ แล้วก็มีปืนยิงกาว มีพวกเสาไฟนะครับเนี่ยทำให้เป็นแบบนี้นะติดไฟได้ เหมือนเป็นเมืองเล็กๆนะครับ แล้วก็มีรถตำรวจวิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้นะ นี่ครับก็ชื่อ Just Plug นะ ก็ใครที่ชอบพวกโมเดลรถไฟน่าจะชื่นชอบอะไรแบบนี้นะครับ มีเสาไฟมีอะไรแบบ ตึกรามบ้านช่องนะ เจ๋งทีเดียวฝั่งนี้ก็มีพวกรถเล็กๆมี โอ้1,500 เยนนะ นี่นะครับมีคนทำงานด้วยนะ คนดูแลถนนคนขี่จักรยาน 1,000 เยนนะ วัวยังมีเลยนะครับ นี่ชายหาด เป็นงานละเอียดมากเลยนะ1,000 เยน
อันนี้อะไรพี่อบลุง
อันนี้ก็เป็นโมเดลนะครับที่ ทำแบบจำลองโตเกียวทาวเวอร์โตเกียวสกายทรีแล้วก็พวก ปราสาทต่างๆนะ
อันนี้ปราสาทนาโกย่านะ
ใช่
ใช่ปะนาโกย่าโจ
อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร
อันนี้วัดทองมะ
เขียนเล็กมาใช่ คิงกากุจิ นี่ปราสาทนอยชวันสไตล์ก็มีนะ
โอ้ที่เราเคยไปมาแล้ว
ที่เป็นต้นแบบของพวก
ดิสนีย์เหรอ
อันนี้ก็เป็นพวกสถานีต่างๆนะครับพวกสถานีรถไฟชินคันเซ็น เขาก็จริงจังมากเลยนะเนี่ย
นี่แพลตฟอร์ม <laughs> อุ้ยชอบความใส่ใจอ่ะมีกระทั่งแบบว่าตู้บอกเวลา
เนี่ยดูสิเขาไปจำลองตึกนะ
ตึก
น่าจะเป็นแถว ไม่แน่ใจว่าอากิฮาบาระหรือเปล่านะ
ห้างมารุอิเนี่ย
อ๋อมีบอกเลยใช่ไหม
0101 อันนี้คืออะไรพี่ยก
อันนี้เป็นพวกหญ้าเทียมนะ เอาไว้โปะๆให้เป็นแบบต้นไม้อะไรเงี้ย
small อืม
โอ้นี่ซากุระก็มีนะ
มีแบบ มีแบบขนปุยน้อยขนปุยมาก
<laughs> ต้นซากุระก็มานะจ๊ะ
อืมซากุระเทียมนะ
นี่ใบเมเปิลนะ
อืมนิฮงโนโคโยก็เลือกเอาว่าจะเอาเหลืองหรือเอาแดง
เออสวยทีเดียวนะครับเผือก
มีแบบละเอียด
นี่แล้วเขามีแบบเป็นกิ่งเป็นอะไร
นี่เราไปใส่พวกบอนไซเราได้ไหมไปตกแต่งบอนไซ
อันนี้เป็นต้นไม้ยักษ์ นี่ครับมีหินให้พร้อมเลย
เฮ้ยพี่อ๊อฟอยากได้หินแบบเนี้ยไปใส่ต้นบอนไซอะ
แต่ที่นี่แพงนะไปซื้อ100 เยนดีกว่า
100 เยนยังหาไม่เจอเลยหินแบบเนี้ย
อันนี้ไม่คุ้ม ต้องซื้อหลายหลายถุง
เอาไปปะหน้าเฉยๆไง
100 เยนมี เป็นแนวพวก
รถถังเนี่ย
สงครามโลกนะครับสมัยก่อนนะรถถังในรุ่นก่อนๆ
อืม
ใช่ อาจจะต้องไปพ่นสีเองนะครับ สมัยก่อนมี คุณอาเขาชอบมาก พ่นสเปรย์เองอะไรใช่ใช่เขาจะทำพวกนี้นะ
คุณอาของพี่อะเหรอ
เนี่ยรถขน พลทหาร
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวที่คนชอบแบบ โมเดลพลาสติก สำหรับเป็นการทหารนะ
อืม
น่าสนใจทีเดียว
เป็นของเล่นอะไรอย่างงี้
ใช่เนี่ยเรือรบก็มีนะ
มีรถพยาบาลไหม
มิสซูรี่นะอ๋อลำใหญ่เลย
เท่าไหร่16,000
16,800 ก็ตก 3,000 กว่าบาทนะ
จ่ายเท่ารถไฟเมื่อกี้แต่ได้ชิ้นใหญ่กว่าใช่ไหม
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพลาสติก โมเดลนะครับโมเดลพลาสติกทั้งหมด
อืม
เนี่ยพวกใครที่ชอบทางด้าน เรือนะ อ๋อ
เรือรบญี่ปุ่นโบราณมาก
ใช่ อันนี้ตอนสงครามมิดเวย์นะ
อืม
เขาบอกเลยนะว่าสงครามอะไร มิสซูรีก็มี
ศึกษาประวัติศาสตร์จ้ะ
หลายรุ่นอยู่โอเคเป็นพลาสติกโมเดลเกี่ยวกับรถยนต์นะ
มีความวินเทจดีนะ
คลาสสิกมากเลยนะ อันนี้ปี89เลยนะเก่ามากเลยรถแท็กซี่รุ่นใหม่นะ
อืมอันนี้คืออะไรพี่โอ๊ค
ตรงนี้เป็นที่สำหรับไว้ อะไรอะเป็นรถบังคับ
อ๋อเป็นสนามให้มาลองขับ
สนามใช่อันนี้แบบไม่มีรางนะ
อืมแต่อันนี้เสียเงินนะ
อันนี้น่าจะมี ใช่
อันนี้เสียเงินนะ
ใช่
ชั่วโมงละ600 เยน
อันนี้เป็นแบบมีรางนะครับ
อืม
ของทามิยะนะที่เขาชอบเล่นกันนะ ทามิยะเรซซิ่งนี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์แต่งรถเล็กๆนะที่เขาเอาไว้รถบังคับนะครับ
อันนี้คือเขาซื้อพวก part ไปแล้วก็ไปทำเอง
ใช่แล้วไปแต่งไงเหมือนพวกแต่งรถอ่ะเนี่ย
อืม
มี ทำตีโป่งเองอะไรเองนะ
ตีโป่ง
ใช่ เนี่ยสปริงยังมีขายเลยนะ เนี่ยมีความแข็งจริงๆจังๆเลยนะมีค่าเคบอกไว้ก่อนเลยนะสปริง
อืม
จริงจังมากนะแค่สปริงโช้คอัพนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวก สวยทีเดียว อันนี้ก็เป็นพวก อะไหล่ part ต่างๆนะ โอ้โหละเอียดยิบเลย
นี่ โยโกโม
วันนี้เป็นที่มอเตอร์ที่เมาส์ตัวมอเตอร์นะครับ
คืออีหยัง
ที่เอาไว้แข่ง ทีมโยโกโมะ นี่ ให้ดูตัวอย่าง ชุดขับเคลื่อนนะ
อืม
นี่นะครับเขาก็ขายพวกชุดมอเตอร์ต่างๆ เขาจริงจังมากเลยนะ
สมละที่เป็น hobby land นะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นโซนของล้อนะ
ใช่ ล้อยางจริงๆจังๆเลยนะเปลี่ยนยางได้
ทามิยะเหรอ
2,700 เยนนะ
อืม
ก็600 บาทได้ อันนี้รถแข่งนะ ตัวล้อ
เราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยนะ
เราไม่
มันเดินแบบ
ได้เล่นนะอันนี้ที่เป็นรถบังคับ
งงๆโอ้โหอันนี้เป็นดงล้อเลยอ่ะ
เนี่ยแค่ล้อแม็กก็เลือกกันมัน
อืม
ให้หมดแล้วนะเยอะมากเลย นี่ไงรถแข่ง ให้ดูนะครับ
นี่ไง
รถ
เดี๋ยวดูนี้ก่อนนะ
ใช่รถแข่งจะเป็นอย่างนี้นะ ใช้รีโมทสมัยเด็กๆก็ลุงชอบเล่นนะ
อืม
เนี่ยมีคันอย่างนี้ด้วย คันประมาณเท่านี้เลย
นี่สวรรค์ของคนรัก hobby ที่แท้ทรูนะ
นี่นะครับที่มีเป็นโครงรถเอาไปตัดเองนะ
อ๋อไปตัดไปทำสีไปแต่งเอาเอง
เป็น body มีรุ่นบอกให้หมดเลย
แพงไหมคะ6,300
เหมือนเป็นโมเดลนะ
อืม
นี่นะครับเอาไปครอบเอง ไปติดสติ๊กเกอร์เอง
งาน handmade นะ
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นโซนพวกสเปรย์พ่นสีทำสีรถนะครับ แล้วก็มีพวกเทปต่างๆนะกาวนะฮะ นี่นะครับมี body ขายเยอะแยะเลยทั้งซูปรานะนี่นู่นนี่นั่น นี่นะครับเป็นรถ อเมริกานะฝั่งอเมริกาเชฟวี่บูอิก อันนี้เป็นแนวรถแข่งนะครับ เยอะมากเลย ใช้ 2.4G ด้วยนะ ในการบังคับนะครับ Radio Control นี่นะครับพวกโมเดลรถนะรถส่งเต้าหู้ก็มีนะครับนี่ ฟูจิวาระ ตัวบูเต็น
จะมีรถเราไหม
ลัมโบกินีไม่น่ามีนะรถรุ่นเรามันใหม่ เฟอร์รารี่คลาสสิกนะครับพวกนี้เป็นโมเดลเล็กๆนะครับ 3,000 เยนแอบแพงอยู่นะ น่าจะเป็นของโทมิก้านะครับ นี่มินิ GT ก็มี แบบนี้ก็เป็นโมเดลที่สำเร็จมาเลยนะครับ
โมเดลรถตำรวจก็มีนะคะ มีหลากหลายดีไซน์เลย เผื่อใครชื่นชอบนะคะ ราคาก็ตามที่เราเห็นเลยนะ
ยูรุแคมก็มีนะคะ
อันนี้ก็เป็นพวก รางรถไฟนะครับ รถไฟเต็มเลย อันนี้ก็ยังเป็นโซน รถโมเดลอยู่นะครับ ที่ตั้งรถโมเดล นี่นะครับรถคลาสสิกทั้งหลาย ประมาณ 800-900 เยนนะครับ ก็200 กว่าบาทนะ นี่เป็นโมเดลเล็กๆนะครับ น่ารักทีเดียว เอาไว้ตกแต่ง ชินจังก็มีนะ โปเกมอน นี่นะครับดราก้อนบอลก็มีนะ บอดี้ดราก้อนบอลก็มีนะครับ เต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นพวกฟิกเกอร์เล็กๆนะ ยาบะยาใบนะ
ยายบะ
ยายบะยายบะไม่ใช่ยาใบ น่ารักทีเดียว อันนี้ก็เป็นฟิกเกอร์กัปตันซึบาสะที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ ดูหน้าแบบนี้นะ มิซากิ น่าจะเป็นมิซากิหรือว่าไม่แน่ใจ
อันนี้โค้ชเปล่า
สวยดีเลยนะครับ นี่วากาบายาชิ
ริวอะ
น่ารัก
อันนี้เป็นโมเดลมอเตอร์ไซค์นะ ซูซูกิยามาฮ่านะคะ อันนี้เป็นพวกหุ่น robot ต่างๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ นิตยสารนะเกี่ยวกับ hobby นะครับต่างๆเยอะแยะเลย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ